ด้วยนะโมพุทธายะ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
โตโต
ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม
สาธุ
โอ้จะมันองค์หญิงให้พรดีเนาะ
อืม
เอามื้อนี้แอดมิน
เราอ่านไปแต่เราจับได้เลยจ้ะขอบคุณด้วยเจ้าค่ะ
พามาพบมาพ้อกับว่าพ่อเพิ่นอยู่ในวัด
อย่าลืมด้วยล่ะ
บูรพารามครับผมเพิ่นฝันแปลกครับผมเพิ่นฝันแปลกเนาะอ่าเพิ่นฝันว่าปู่อ่าตาเดียวกับปู่กุดแฮ อ่า ไป ยืมรถเพิ่นครับ ขับไปคำชะโนดว่าซั่นเด้ อ่ายืมรถเพิ่นเพิ่นก็เลย ว่าว่าเลขสิบ่อยู่รถบ่สิบ่ออกอยู่รถบ่เพิ่นยืมรถไป คำชะโนดครับผมเนาะ เอาไปรับชมบรรยากาศนำกันเพราะว่าเพิ่นสิเล่าสู่ฟัง แล้วเพิ่นก็เลยซื้อเลขรถทะเบียนเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็ ซื้อมาแล้วก็มักฝันดีครับผมสิบอกอยู่บ่เพิ่นว่ารถของเพิ่นเนาะไปรับชมนำกันครับผม
เทียบหนึ่งหกหา Channel ด้วยนี่ เรามามามาซอยต่างน้ำพระอาจารย์ด้วยนะ
ตัด ตัดมาตัวนั้นแล้วนั่นรถพูดยืมไปชะโนด
อืม
เลขทะเบียนรถนั่นแหละ ตัดเอารถ
เจ็ดหางกับตรงกับเลขอะ
โอ้เรียกว่า ฝันว่าปูนี่ล่ะ
ฝันว่า
ปู ไอ้ ตาทิพย์กับปูคุณแฮพาแม่ออกไป รถคันเดียวออกไปแต่พี่
เอารถคันนี้ละบ่
ไปฮอ บ่ เพิ่นขี่รถแต่พี่ไปคันเดียวบัดนี้มันแน่นมันไปฮอดพุ่นเลยเพิ่น ว่า รถคันนี้เคยมาอยู่นี่ประจำเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าไป มายืมรถไปชะโนดแหน่เพิ่นว่า
อืม
เอาเอาไปตัวว่าซั่น
อืม
ให้ยืมรถไปชะโนดเนี่ยหมายถึงคำชะโนด
เออเพิ่นสิเพิ่นสิพากันแม่ออกไปคำชะโนด
อ๋อ อืม
มาแก้ความฝันให้คนอื่นฟังว่าเอ้าชะโนดเพิ่นเปิดอยู่บ่ มันบ่ได้เกี่ยวกัน
อืม
มันฝันอยู่
มันบ่ได้เกี่ยวว่าให้คนไปแต่ว่าเพิ่นเพิ่นไปเองเพิ่นไปได้
เออของผมบ่ได้เกี่ยวกับประชาชนนี่ติ
ลืมรถ ไป
เออมันบ่ได้เกี่ยวกับคน
เพิ่นไปงานของเพิ่นของไปว่างเวียงของเพิ่นเด้
เพิ่นไปคำชะโนดพาไปออกไปว่าซั่น
เออ
แต่เดินขึ้นมาโอ้บ่แม่นรถเฮาสิเรียกสิออกรถเฮาว่าปู่เพิ่นมาขี่รถเฮาว่าซั่น
อืม อืม
มาเพิ่นมาแก้ให้หมอมฟังหมอมเพิ่นว่า มันก็บ่แม่นตัวนี้แหละบ่พอว่าซั่นหมอมว่า เพราะว่าเลขมันมาแบบนี้นะแบบ
อืม
วันนี้ อันรถตู้คัน ที่พาปู่มาแต่อิหยังกะ วัดอิหยัง
รถตู้
รถตู้คัน รถตู้คันที่มาจอดอยู่นี่ประจำนะ
โอ้พ่อพี่ชัย
นั่นแหละพาเพิ่นพาปู่มาปู่ก็เลยว่ารถคันนั้นก็แล่นเข้าวัด ปู่เลยบอกให้ถ่ายรูปเอา รถคันนี้ไว้แน่เป็น ถ่ายเอาทะเบียนรถคันนี้ไว้แน่มันมาตรงกันกับรถคันนี้บัด
ทะเบียนรถเพิ่นก็ตรงกันตอนบอก
เออเจ็ดห้า
โอ้ที่นี่แน่ทะเบียนเลขรถพ่อหกเจ็ดเจ็ดห้าค่ะท่านผู้ชม
โอ้เลข
หกเจ็ดเจ็ดห้างวดที่แล้วพ่อหมานบ่
คิดว่างั้นแต่ว่าเมื่อก่อนได้อยู่
โอ้โอ้ถือรู้ตัวนี่
ว่า ถูกมาเรื่อยตลอด
โอ้ไผมาถือพ่อก็ถือผู้เดียว
ถือหลายคนอยู่เลยแหละ
อืม
<laughs>
บ่ได้ว่าถือผู้เดียว
เออ
พอซื้อของพ่อก็ถือว่าพ่อแหละเนาะ
เออ เออโอ
เออ
คน้อื่นซื้อนำก็ถือตัว
เออมาธรรมดาเว้ย
อืม
อืม
ที่เนี่ย
ใคร
นี่แหละมัก
หนักตัวใดคือสิว่าหนักคักหนักแน่หนักตัวใด
นักนักนักตัวไหนมันมีสองตัวมันนี่น่ะ
นะ
มันมีสองตัวมันนี่น่ะ
หนักตัวใด
แต่ว่า
มักตัวหน้าคือมักตัวหลัง
ตัวนาก็มักเนี่ยหกเจ็ดเจ็ดหก
เออมันมันก็ไล่กันนั่นแหละห้าเจ็ดหกเจ็ด โอ้
แต่ว่าซื้อว่าท่านได้ซื้อเราซื้อแตะใบลอตเตอรี่ไว้นั่นเจ็ดเจ็ดห้า
อืมสามตัวเลย
โอ้ ล่อสามตัวเลย
แต่งวดก้อนก้อนพุ่นมันก็ออกกันเลขกัน หลังคือเลขหนาวะ
แมนแมน
อืม
ห้าห้าเจ็ดเจ็ดน่ะ
ออกอยู่ จ้า
อ
แมนแมนื
ม
เลขสามตัวน่ะมันมีอยู่
อืม
แต่งวดนี้อาจจะจะตรงไปแบบนี้ก็ได้
อาจจะตำตึงเลยเตี้ย
ตามตึงเนาะ เพราะว่ามีเส้นรู้สึกว่ามันจะมาเต้เพราะว่า
คือฝัน
อืม
อ่า ปู เพิ่นยืมรถพ่อ
เพิ่นไปแต่พี่นะเพิ่
อืม
เออเออ
นว่ารถมันแหนนรถ
มัน
ไม่ออกหลาย
โอ
เออมัน้ บ่พอกัน
บ่พ่อกันนั่ง
ครับผม
ก็เลยพอยืมรถคันนี้คือคือพอก็ออกมา มาประจำอยู่นี่นะว่ามา
เออคือไปคือมาเพิ่นสิ
มาจังหันคู่มือนะ
เพิ่นสิเห็นดูติเต
เออเห็น รถกระจอดอยู่หน้าวัดตลอด
อืม
อืมก็เลยยืมรถในหน้าเตี้ย
วัน ว่าจังไดเนาะวะ มาฝันแบบนี้มันสิบ่ออกอีกซะบ่รถนี่ว่าซั่นเนาะ
อืม
คิดว่ามันสิออกนั่นเด้
บ่แน่แล้ว
มันก็ว่าเจอกันครับนี่เออมองก็เห็นอยู่ฝ่ามืออันปู ตาเดียวเจ็ดหามัน
เตี้ย
อืม หมดไหมที่นี่แมันบ่
เอองวดนี้แหละ
อืมเพิ่นเห็นอยู่ฝ่ามือปู
อืม
เออมือ
เจ็ดหา
มือบวกเออมือด้านเสานี่แหม
เออเมื่อทำพิธี
ทำพิธี
ตั้งเสา
เออป้ายรถคืองามท่านสี่ไปทางผมป้ายรถหกเจ็ดเจ็ด
อืม
เดี๋ยวนี้ตัวปูขี่รถคันนี้ตัวไปสนุกพา
ห้า
อืม
กันไม่ออกไปสนุก เห็นไหมพ่อ
ครับผม
มันโดนแล้วบ่
อันนี้มาบางหนึ่ง
ป้ายรถพ่อ
โอ้เป็นหมานนำเพื่อนเฮา
กา นะครับเนาะป้ายรถคุณพ่อกา ตัวนี้ละเพิ่นว่า
อันอันตะตองว่านี่ฝันอย่างที่ฝันว่า
ครับ
อัน จานโต้งนี่เฮ็ดน้ำมนต์
ครับผม
วัน มือโตงวดได้ในหลังออกเรียกออกแล้วยังมือแรงไปฝัน
โอ้งามขึ้น
ยังมือขึ้นฝันว่า ไอ้ปู บอกว่า เบิ่งเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ไปเบิ่งน้ำเพิ่นโน่น
อืม
จานโต้งย่างออกมาพ่อมาเบิ่งนี่ว่าซั่นไปส่องเบิ่งเห็นเลขตัวนี้
อืม
เห็นสี่เจ็ด
เออ
แต่ว่ามัน
เรียกขันน้ำมนต์น่ะ
อยู่ขันน้ำมนต์
อืม
เห็นสี่เจ็ด
ครับผม
วันนี้ย่ำเมื่อเช้ามาจังหันก็เลยมาแก้ความฝันเนี่ย
เพิ่นฟัง
มอมฟังว่าคือฝันว่ามอมเฮ็ดขันน้ำมนต์นี่ล่ะแล้วเอิ้นพ่อไปเบิ่ง พ่อก็เลยว่าไปเบิ่งเห็นตัวไหนเห็นสี่เจ็ด
อืม
มันหลังจากนั้นมามามาฝันว่าเพิ่นไปโฉนดนี่ล่ะ
เนี่ยเพิ่นมาเอารถไปคำชะโนด
แล้วมันที่ออกตัวใดแท้งั้นที่ออก
อ่า
ตรงตรงนี้หรือที่ออกทางนี้หรือที่ออกจังซี่
อ่า อ่า
หรือที่เป็นสี่หาหรือเป็นยังไงเนี่ยอายุนี่นี่ต้องออกอยู่นี่แหละ
เออนะครับเนาะ ก็เจ็ดห้าเจ็ดหก
อืม
กับสี่หก
อืม
อ่าสี่เจ็ดไม่มีสำนักนี่ล่ะ
อืม ก็สี่หาไปจังซี่
<laughs> เออสี่ห้ามันมันออกยากครับ อืม
ไม่มันออกง่ายอยู่กับมันจะออกมันดูออกแล้วดิเห็นบ่ล่ะโควิดอ่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเอ่อตามมันออกยากอยู่สี่ห้านี่แต่ว่าก็เรียกว่าหลายตัวเออเดี๋ยวสำนันนะครับ
เออ อืม เออ โดยมากมันก็ชอบอยากออกเวลาทั้งเงินบักหกสี่สี่หกนี่มันก็
เนี่ยบ่แน่ล่ะเออสิออกสี่นี่ติ
<laughs> บ่แน่
เออ เออบ่แน่ว่าสิว่าโอ้
มันมันออกดูอยู่รถคันนี้
ย อืม
อีหลีเด้ตามที่จริงไล่มาตั้งแต่ปีนี้มากกับแต่ปีกายมากก็ออก
ครับ
ปีปีกายนี่ออกเจ็ดหาตรงๆคือคืออย่างมันหัวดูซื่อๆเด้
เจ้
เอ้าบัดสิขึ้นรถเขียนออกไปคืออย่างแวบวะ
เออ
ไปร้านซ่อมเขาว่าพอหนักจัดหนักเลยว่าท่าน
จัดหนักเลยเจ้
รถผมทั้งสี่แล้วว่าท่านจอดรถซื่อมันก็เป็นทั้งสี่แล้วว่าท่าน
เออ จัดสร้างจัดหนักเลย
เอาเลยว่าท่าน
<laughs>
ซื้อไปได้อะหมื่นเดียวนึง
โอ้เอางวดนี้ก็จัดหนักคือกั้น
โอ ย ว่า
จัดหนักคือกันงวดนี้ก็ได้ อืมเจ็ดเจ็ดห้าจัดหนักลอตเตอรี่ไปแล้ว
โอ้ย เอาแล้วสองใบแล้ว
อ่า
แต่ว่าซื้อแล้วซื้อเนี่ยลอตเตอรี่เมื่อวานนี้เนาะคือเพื่อนไปฝันว่าเขาแห่
อืม
เพื่อไปจัดงานอยู่เฮียนพ่อนี่แหละเขาแห่ไป
อืม
แห่ไปหลายกระบวนขึ้นไปจัดงานแต่งเฮ้ยงานอย่างนี้แหละ
อืม
พอแล่นออกมาหับเขาเขาเอาบิน
มา
เอาบินให้สองบินสะเดิดกันมากูถือเลขลอตเตอรี่แล้วว่าสองใบวะคิดว่าดิคิดว่ามันสิออกเลข
อืม เอาบ้านเลขที่ได้บ่
บ้านเลขที่
มีส่วนมาที่ว่าเขาแห่ไปบ้าน
เออแห่ไปบ้านนั่นเจ้าของเป็นเจ้าภาพ
เออนั่นแหละ
เป็นเจ้าภาพ
เจ้าพระ
แต่บ้านเลขที่มันหนึ่งสามสอง
โอ้มันโอ้สิต่างกันคักแท้ติ
ตั้ง บ่แม่นดอกบ่แม่นบ้านเลขที่หรอกมันสิสิออกตัว
ตัวที่ซื้อไว้นี่ติ
ตัวซื้อไว้นี่เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี้เขาก็ซื้อเมื่อวานนี่แหละ
อืม ก็เลยมาฝันในยามคืน
เออ เขาเอาใบบิลไปให้บิลจักแม่นบิลอีหยัง
อืม
เขาเดียบิลให้สองบิล เอาบิลเพราะว่าท่าน คิดว่าบิลเนี่ยมันสิเป็นใบลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้
เออ
คือซื้อไว้สองสองใบนะ
ครับผม อืมเอาตามนั้นนะครับเด้อ
อืม
ให้เขามารับชมเอ่อเป็นของคุณพ่อเพิ่นเพิ่นฝันจังซี่ล่ะเพิ่นฝันเกี่ยวจังซี่เนาะอ่าลงทุนไว้อ่าเจ็ด
โอ้ยงวดก่อนเนี่ยนะฝันว่าเขาหาบห้างต่อห้างแตก
เจ็ดห้าเนาะครับเนาะ เออ
หาบมันก็ตีคันตีง่ายๆก็หาบก็หา
เออ
ห้างก็หกหน้าที่ตีหาหกไปตีเอา
<laughs> เออ
หกเจ็ด
เออเออ้โอ้ย
โอ ยห้าเจ็ดหกเจ็ดพะนะ
มา ออกแล้วจะมาปองนี่เตี้ย <laughs> เอาตามนั้นนะครับเด้อ
นาที่ นาที่